สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวผักอบ ที่มันเทรนด์ดัง ๆ อยู่นะคะ ตอนนี้แล้วก็เราก็ซื้อแบบจิ๋วๆมา เพราะว่าซื้อแบบเยอะๆไม่ได้
อันนั้นผลไม้
นี่ อันนี้คือผลไม้ก็มีขนุน มีขนุนเรามาลองดูนะคะ
อันนี้ผัก อันนี้ หน่วย
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ผัก
ไม่รู้ สงสัยเนยไม่ละลายเลยนะ อันนี้พุทรา อร่อยพุทรา แล้วก็เอาลงนะ
นี่ได้กลิ่น
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
นี่หัวมัน
โอ้ย
หัวมันฝรั่ง
เอาหกเครื่องแล้วก็
ผลไม้ไม่ร้อยแต่ว่า
อันนี้มัน
อันนี้มัน
อันนี้เห็ดหอม
อันนี้หัวมันม่วง หัวมันม่วงอันนี้
อันนี้มันม่วง
คือผักมันจะเป็นรสชาติเดียวกันหมดเลย
ก็จริง ต้มกำลำลือ อันนี้ด้วย
อร่อยนี่
พุทรา
เอ็ด <laughs> เหนื่อยไหมล่ะเลย
มันก็เป็นอะไรล่ะ รสชาติดี ไม่หวานมาก ไม่หวานมากเว้ย
ไม่ลองกินกันนู้น
อันนี้กล้วย
กันนู้นเลยนี่ กวักทอง กวักทอง มันรสชาติเดียวกันมันนี่หนู
อันนี้น้ำตาล
กล้วยมันกินทำไม
เนี่ย กล้วยเลย
กล้วย หวาน คือรสชาติกล้วยเลย
อันนี้ฟักทอง
แกะกินทำไม
เนี่ย ก็มันถูกจังเลย ส้มคำลำลือ กรอบ อันนี้อร่อย อร่อยมากเลย โอเค
อันนี้จูมากิน
ผักกรอบนี่เรียกว่าผ่าน บ๊ายบาย